สวัสดีค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ของเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้ก็เป็นวันสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้ ไพ่ที่จับได้ก็ยังเป็นไพ่หมายเลข สิบเอ็ด Justice นะคะ คือความยุติยุติธรรม ราศีตุล สัญลักษณ์คือคันธนู คันช่างค่ะ เออวันนี้ถ้ามีการขึ้นลงขึ้นศาลก็ชนะคดีนะ ต้องระวังคำพูดแล้วก็เอกสาร เป็นคนมีเหตุผลตรงไปตรงมา คิดพิจารณาละเอียดรอบคอบ เป็นคนพิถีพิถันมีขั้นมีตอนนะคะ ถ้าเป็นถ้ารับราชการก็จะได้เป็นตำแหน่งใหญ่ระดับผู้บริหารนะคะ เป็นคนมีอำนาจในการปกครอง ถ้าถามถึงเรื่องการงาน การงานก็มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ความรัก ความรักก็ ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่นะ เพราะว่าแฟนชอบออกคำสั่ง แล้วก็ชอบ ใช้เหตุผลเยอะจนบางทีมัน มันจะกลายเป็นน่ารำคาญนะคะ เป็นคนจู้จี้ขี้บ่นเจ้าระเบียบนะ เออ การเงิน การเงินก็เป็นคนที่ชอบวางแผนในการใช้เงินนะคะ ให้สมเหตุสมผล โชคลาภก็ยังไม่มีนะ เพราะว่าเป็นคนมีเหตุผล เออวันนี้วันที่วันสิ้นเดือนแล้วนะคะ ไพ่ก็จะบอกว่า วันนี้คือวันสิ้นเดือนก็ควรพรุ่งนี้วันที่หนึ่งของเดือนมกราคมหกห้าก็เป็นวันเริ่มต้นใหม่ ไพ่ก็จะบอกว่าให้วางแผน ในการที่จะใช้เงินให้ดีนะคะ ช่วงนี้ เพราะว่า บางทีความไม่แน่นอนก็คือความแน่นอน เพราะฉะนั้นเราจะต้องบริหารจัดการการเงินให้ดีนะคะ โดยเฉพาะ วันนี้เราต้องวางแผน ให้ดีนะคะ เพื่อวันข้างหน้า เพราะอนาคตมันไม่แน่ไม่นอน สิ่งที่จะดีที่สุด สิ่งที่ ดีที่สุดก็คือปัจจุบันที่เรา ต้อง วางวางแผนแล้วก็วิเคราะห์ให้ดีนะคะ เพื่อที่วันข้างหน้าของเราจะได้มั่นคงต่อไป แล้วก็ไม่เดือดร้อนใครนะ สบายสบายนะคะ